สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับนัทเช่นเคยนะคะ ที่เพจของ touchphoneview ค่ะ และนัทก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ วันนี้นัทมากับ
ดักกรีน
หลายต่อหลายคลิปนะคะ ที่เขาบินเดี่ยวมาพอสมควรแล้วนะคะ แต่วันนี้นะคะ นัทก็มารีวิวเป็นคู่กับเขานั่นเองนะคะ วันนี้เรามีเครื่องนะคะ ที่ขึ้นชื่อได้ว่าดังติดกระแสในตอนนี้เลยก็คือ Samsung นั่นเองนะคะ เป็นตัวฝาพับนะคะ เรียกว่า
Samsung Galaxy Z Flip สาม ครับ
Z Flip สาม นะคะ ซึ่ง Samsung ตัวนี้นะคะ ได้ขึ้นชื่อในเรื่องของการกันน้ำด้วยนะคะ แล้วก็เป็นฝาพับนะคะ ที่คงทนนะคะแล้วก็
แข็งแรงทนทานมากเลย
ถูกต้องและมี
ข้อต่ออลูมิเนียมแข็งแรงมาก
จริงปะ
จริง
ตีได้ไหม
อย่าใจเย็น
<laughs> โอเคค่ะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ ในเรื่องของสเปคนะคะ จัดเต็มแน่นอนไม่ว่าจะเป็นสำหรับคอเกมได้ไหม
ได้
entertain ได้ไหม
ไม่สบาย
สบายหรือไม่สบายเอาไง เอาดีๆ
สบาย
สบายต้องอย่างนี้สบายไม่ใช่อย่างนี้
อืม
โอเค แล้วมีฟังก์ชันต่างๆให้เลือกอีกหลากหลายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาชมคลิปกันเลยค่ะ
ไปเล ย
สำหรับเรื่องแรกที่เราจะพูดถึงนะครับของตัว Samsung Galaxy Z Flip สาม ตัวนี้ครับ ก็คือตัวรอบตัวเครื่องนั่นเองครับ รอบตัวเครื่องนะครับ สังเกตได้เลยครับว่านี่เห็นไหมเราพับอยู่ ซึ่งเวลาเราพับอยู่เราก็จะเห็นตรงนี้นะ ปกติสองกล้องสองเลนแล้วก็ไฟแฟลชเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นกล้องหลัง แต่พอพับมาตรงนี้ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นจอแสดงสถานะการแจ้งเตือนต่างๆครับ วิธีการใช้งานง่ายๆก็แค่ผ่านมาด้านข้างตรงนี้มันจะมีปุ่ม power อยู่ กดเปิดมาปึ้ง เราก็สามารถสไลด์เพื่อดูการแจ้งเตือนต่างๆได้ โดยจอแจ้งเตือนตัวนี้ครับเป็นจอ AMOLED ขนาด หนึ่งจุดเก้า นิ้ว เมื่อเปิดออกมาแต่ก่อนเปิดเรามาให้ดูขอบด้านข้างก่อนครับ ตรงนี้ ขอบตรงนี้นะครับจะเป็นขอบอลูมิเนียมที่มีความแข็งแรงทนทานสูง อ่าผมให้ดูใกล้ๆ โฟกัสตรงที่ฟืบ โอเค เห็นไหมไม่เห็นโฟกัสอีกทีที่ฟืบ นี่ครับ มืดหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเครื่องนี้สีดำ ตัวนี้จะมีความแข็งแรงทนทานสูงมาก สามารถเปิดได้เป็นแสนๆครั้งอย่างที่ Samsung การันตีไว้ครับ เมื่อเปิดออกมาครับ จะพบเป็นจอแสดงผลขนาดใหญ่เหมือนสมาร์ทโฟนทั่วไปครับ โดยมีความกว้างอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว เป็นจอแบบ Dynamic AMOLED ของ Samsung โดยเฉพาะเหมือนกันครับ โอเค เรามาดูรอบๆตัวเครื่องดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง หันมาด้านข้างครับตรงนี้ ขอเริ่มฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่จะเป็นปุ่มปรับระดับเสียงเพิ่มลด ปุ่มเปิดปิดเครื่องตรงนี้ ตรงนี้ปุ่มเปิดปิดเครื่องที่สามารถใช้เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือได้ หันมาอีกฝั่งหนึ่งครับ จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดแบบนาโนซิม อ่ะ เครื่องนี้สีดำดูยากหน่อย เดี๋ยวผมจิ้มให้ดู เมื่อใช้ที่จิ้มซิมแกะออกมาครับก็จะมีช่องใส่แบบนาโนซิมตรงนี้หนึ่งอันครับ ด้านข้างผมใส่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งอ่าด้านหลังครับ ด้านหลังผลิตมาจากวัสดุอย่างดีครับ ด้านบนครับ เวลาที่เปิดออกมาจะทำหน้าที่เป็นกล้องหลัง โดยตรงนี้มีกล้องหลังสองเลนส์ครับ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลทั้งสองตัวพร้อมไฟแฟลชครับ โดยแต่ละเลนส์มีรายละเอียดอะไรบ้าง เดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟัง แล้วกล้องอีกกล้องหนึ่งก็คือกล้องหน้าสำหรับการถ่ายเซลฟี่ครับ ตรงนี้จะเป็นกล้องหน้าความละเอียด สิบ ล้านพิกเซล แต่เมื่อที่คุณพับมาแบบนี้คุณก็สามารถใช้ตรงนี้เป็นกล้องหน้าได้เหมือนกันครับ ส่วนด้านบนของเครื่องตรงนี้นะครับ จะเป็นไมค์ตัดเสียงรบกวนครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ สามส่วนตรงนี้ปึ้งจะมี อ่าปึ๊บโฟกัสเล็กน้อย ตรงนี้จะมีลำโพงเสียงครับ ช่องสำหรับโอนถ่ายข้อมูลแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่แบบ Type C แล้วก็สองอันนี้ครับ ชัดๆเลยเป็นไมค์สนทนาอีกสองตัวครับ ตัดเสียงและสนทนา โดย Samsung Galaxy Z Flip สาม ตัวนี้นะครับ มีให้เลือกด้วยกันถึง สี่ สีก็คือตัวนี้ที่ผมได้รีวิวก็คือสีดำครับ เหมาะกับผู้ชายหรือผู้เพศผู้วัยเลย นอกจากนี้ยังมีสีครีมขึ้นรูปมาปิ้ง สีเขียวขึ้นรูปมาติ้ง และสุดท้ายคือสีลาเวนเดอร์ครับ หรือสีออกม่วงแบบนี้ปิ้ง
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมารีวิวกันเกี่ยวกับเรื่องของสเปคกันดีกว่านะคะ สเปคเป็นยังไงบ้างคะเรื่องของจุดเด่น
จุดเด่นเดี๋ยวเราจะอธิบายเลยครับว่าฟังก์ชันการใช้งานระหว่างการเปิดหน้าจอการพับหน้าจอทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
แล้วก็สเปคการเล่นเกมการอะไรพวกนี้เป็นยังไงบ้างครับ เราจะดูแบบ detail ไปเลย
ได้เลยค่ะ งั้นเราไปชมกันเลย
ก่อนจะเข้าไปดูรายละเอียดในตัวเครื่องครับ ผมขอพูดถึงความพิเศษของจอด้านนอกตัวนี้ของ Samsung ก่อนครับ เห็นไหมเป็นเงาสะท้อนชัดเจน อย่างแรกเลยคือใช้เป็นกระจกได้เห็นนิ้วไหมเอ่ย อ่า ไม่ใช่เรื่องจริงจัง เข้ามาจริงจังดีกว่าครับ ซึ่งตัวจอตรงนี้ครับ ยังสามารถทำได้หลายอย่าง ยกอย่างเช่นตัวนี้ครับ ดูการแจ้งเตือนของของเราครับ เราสามารถกดเข้าไปดูแจ้งเตือนยกอย่างเช่นอีเมลหรืออะไรก็ตามของเราได้เนี่ย กดเข้าไปปึ้ง กดเข้าไปอ่านเมลของเราได้เลยว่ารายละเอียดเมลของเราเป็นยังไง โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาเปิดหน้าจอเครื่องก็ได้ อ่า อย่าง อย่างแรกการแจ้งเตือนต่างๆทั่วไปก่อน ต่อมาตรงนี้ครับ ตัวนาฬิกาครับ ซึ่งตัวนาฬิกาตัวนี้ครับ เราสามารถเข้าการตั้งค่า และเพื่อไปปรับเปลี่ยนรูปแบบนาฬิกาหรือรูปภาพต่างๆที่เราต้องการได้ครับ ดูได้จากที่ผมทำตามนี้เลยครับ ต่อมาครับ ต่อมาก็คือเครื่องเล่นเพลงครับ ตรงนี้ครับ เวลาที่เราเปิดเครื่องเล่นเพลงอยู่ครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู โดยตัวนี้ที่ผมทดลองใช้ก็คือตัว Spotify แบบนี้ แล้วผมก็ลองเล่นเพลงดู
素晴らしき世界に今日も乾杯。街に飛び交う笑い声も見て見ぬふりしてるだけの作りもさ。気が触れそうだ。クラクラするほどのいい匂いがゾッとさした鼻の奥、目を覚ます本
พอเราพับปุ๊บ เราสามารถควบคุมเครื่องเล่นเพลงได้จากหน้าจอเลย ไม่ว่าจะหยุดเพลงอย่างนี้ หรือเล่นเป็นเพลงถัดไป
โอ้ยร้อน พัดลมก็พังของในตู้เย็นก็หมดแต่ออกจากบ้านก็กลัวหัวหด
โฆษณาก็มา
อ้าวนี่ มาช็อปสู้ฟัดแจกจัดเต็ม
หรือตรงนี้ครับ
กับช้อปปิ้งเก้าเก้า Super Shopping Day ซื้อของ
หรือตรงนี้ครับ เป็นการแจ้งเตือนยกอย่างเช่นการที่เราตั้งนาฬิกาปลุกหรืออะไรทำนองนี้เอาไว้ครับ ต่อมาครับเราจะเล่นตัวโหมด Fix ให้ดูโหมด Fix ก็คือโหมดที่จะแสดงผลเวลาที่คุณพับหน้าจอขึ้นมาอย่างนี้ เพื่อการแสดงผลรูปแบบพิเศษของ Samsung แต่ก่อนที่จะโชว์เราจะไปโชว์การตั้งค่าก่อนว่าตั้งค่ายังไงครับ โดยที่เราไปที่การตั้งค่าครับ ตามเดิมแล้วก็ search คำว่า lab L ตัวนี้ครับตัว lab lab ตัวนี้กดเข้าไปตรงนี้ครับ แล้วเข้าไปดูที่ตรงนี้ คุณสมบัติขั้นสูงนะครับ กดอีกที lab แล้วก็แผงโหมด Fix ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับมันจะมีโหมดต่างๆ ให้เราเปิดครับ ซึ่งเบื้องต้นครับโหมดที่รองรับ Fix อยู่แล้วจะมีกล้องถ่ายรูปการตั้งค่าและแกลเลอรี่ แต่จะมีโหมดอื่นๆ อีกที่เราสามารถเปิดได้ด้วยตัวเองครับ ยกอย่างเช่น นี่ Home Google Play Map อะไรพวกนี้ เพื่อแสดงการใช้งานสองหน้าจอครับ แต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูกัน อย่างตัวอย่างแรกนะครับ ก็จะเป็น YouTube เห็นไหมครับ เราจะแยกช่องวิดีโอกับช่องพวกคอมเมนต์ข้อความอย่างชัดเจน เปิดคอมเมนต์ก็สามารถอ่านต่อได้เลย โดยที่เราดูวิดีโอได้ด้วย แบบไม่มีปัญหาอะไร หรือจะดูวิดีโออื่นๆล่างๆนี้ กดเปลี่ยนมันก็จะสลับให้เราโดยที่ไม่มีปัญหาอะไร หรือจะเป็นโหมดแกลเลอรี่ครับ ตรงนี้เราก็สามารถแยกส่วนของรูปภาพ กับส่วนของหน้าจอด้านบนได้อย่างชัดเจนครับ แบ่งสองหน้าจอส่วนหนึ่งเอาไว้ดูการตั้งค่าต่างๆ ส่วนหนึ่งไว้ดูรูปได้อย่างเต็มที่ หรือจะเลือกใช้งานแบบ Multi Window ก็ทำได้ครับ โดยเป็นการใช้ สอง แอปในหน้าจอเดียวครับ ทำได้ง่ายๆแบบนี้ครับ เปิดแถบด้านข้างตรงมาครับ สำหรับ Multi Window กดลากมาสักแอปหนึ่งก่อน ผมจะเลือกเป็น YouTube ครับ วางให้มันเต็มจอแบบนี้ จากนั้นแท็บอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ อ่า Chrome ลากมา จะเอาข้างบนก็ได้ ข้างล่างก็ได้ แต่ผมเลือกข้างล่าง เท่านี้ครับ เราก็สามารถใช้งาน สอง แอปในหน้าจอเดียวที่สำคัญครับ สามารถพับขึ้นมาได้เพื่อใช้งานแบบฟลิปแบบนี้ครับ สวยๆไปอีก อ่า บนล่างแยกการใช้งานอย่างชัดเจน ลองมีการพิมพ์แบบ Samsung อ่า search การใช้งานต่างๆได้อย่างไม่มีปัญหา อ่า สำหรับการเล่นเกมก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับว่า Samsung Galaxy Flip สาม ตัวนี้จะทำได้ไม่ดี เพราะว่าตัวนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู ความละเอียดสูงอย่างนี้เลยครับ ตัว Snapdragon แปดแปดแปด สามารถเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลเนี่ย ดูดูดูเห็นไหม ลื่นไหลมาก frame rate ก็ระดับ ห้าสิบหกสิบ ไม่มีปัญหาอะไร เห็นไหม โดยที่ผมทดสอบกับตัว Call of Duty เสียงก็กระหึ่มดี การเคลื่อนไหวก็แบบนุ่มนวลลื่นไหล ดูครับ ถ้าใครจะเอามาเก็บเวลหรืออะไรบอกได้เลยว่าเหมาะมาก แต่ตอนนี้ขอตัวไปทำแต้มก่อนครับ เดี๋ยวมาดูในโหมดอื่นกัน
อืมเมื่อกี้นะคะนัทไปถ่ายภาพมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ด้วยกล้องของเขานะคะ มีทั้งกล้องที่อยู่ในตัวเครื่องใช่ไหมคะ และอยู่
ใช่ครับกล้องหน้ากล้องหลังมาครบเลย
โอเคค่ะ แล้วตรงนี้จุดเด่นในเรื่องของการเซลฟี่ได้ไหม
ทำได้ครับ
ทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าค่ะ เรามาดูฟังก์ชันเรื่องกล้องกันนะคะ
ได้เลยไปกัน
สำหรับกล้องนะครับ ประกอบด้วยกล้องด้วยกันสามเลนส์ครับ ประกอบด้วยกล้องด้านหลังสองเลนส์ความละเอียด สิบสอง ล้านทั้งคู่ครับ เป็นเลนส์ Wide Angle Camera กับ Ultra Wide Angle Camera ครับ ตามภาพนี้ครับ แล้วก็กล้องหน้าขนาด สิบ ล้านพิกเซลครับ ซ่อนอยู่เมื่อพับออกมาครับ นอกจากนี้ครับ เรายังสามารถใช้กล้องด้านหลังเป็นกล้องเซลฟี่ได้ด้วยการพับเครื่องออกมา แล้วก็ปลดปุ่ม power ด้านข้างสองครั้งครับ ก็จะเป็นบริเวณหน้าจอของส่วนที่พับครับ จะแสดงเป็นกล้องหน้าออกมาทำให้เราสามารถถ่ายรูปได้ด้วย หรือเราจะงอหน้าจอเป็นรูปแบบฟลิปเพื่อถ่ายรูปในมุมมองที่แตกต่าง เราจะมีพื้นที่ถ่ายรูปที่มากขึ้น แล้วก็พื้นที่ด้านล่างสำหรับการใส่ฟังก์ชันต่างๆได้มากยิ่งขึ้นครับ
เป็นไงกันบ้างคะ ไม่ว่าจะเป็นสเปคนะคะ เกี่ยวกับรอบตัวเครื่องก็ดี หรือว่ามุมกล้องก็ดีต่างๆนะคะ รีวิวที่เราจัดเต็มขนาดนี้นี่ยกผลประโยชน์ให้คุณเป็ดเลยนะคะ สภาพดักกลิ้งนี่ใกล้ตายแล้วค่ะ ถ้าอยู่ภายใต้หมวกตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในวันนี้เราก็คงอยากจะรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะ ราคาเท่าไหร่คะ
Samsung Galaxy ตัว Flip สาม ตัวนี้ครับ แบ่งออกเป็น สอง รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ค่ะ
กับ ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
อือฮึ
ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ส่วน ROM สองร้อยห้าสิบหก
หืม
ครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับ
อุ๊ยราคานี่น่าเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถซื้อได้ที่ Samsung Brand Shop นะคะ หรือร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วๆไปนะคะ หรือถ้าตอนนี้นะคะ ไม่สะดวกไปก็กดออนไลน์ได้เลย ลองเข้าไปดูตามที่ต่างๆ หรือ search ใน Google ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณเป็ดกับนัทท่าทางจะต้องขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่ารีวิวแบบจัดเต็มเนี่ยสนุกมากๆเลยค่ะ แต่อยากจะลองเล่นเครื่องเต็มๆกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นัทและคุณดักลิงนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ ฝากเพจ Touch Phone View เอาไว้ให้ติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ